แฉเจนนี่ให้เด็กในค่ายล้างรถทำกับข้าวแต่ไม่ยอมจ่ายเงินเดือนค่ะ กลายเป็นดราม่าที่ร้อนแรงมากๆสำหรับเจนนี่ นักร้องลูกทุ่งสาวคนดัง ตำแหน่งพ่วงกันมาเป็นเจ้าของค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่น ก่อนหน้านี้ทางด้านของเก้าเกิกพลเพชรรัตน์นักร้องหนุ่มที่ร่วมร้องเพลงดัง อย่างเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวนั้น หนุ่มเก้าเขาได้ออกมาแฉผ่านทางไลฟ์บอกว่าตัวเองไม่เคยได้รับเงินค่าตัวจากการไปร่วม featuring เลย รวมไปถึงค่าส่วนแบ่งจากยอดรายได้ YouTube ของเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียว ที่ตกลงกันไว้ว่าก่อนหน้านี้ เจ็ดสิบ สามสิบ ก็ไม่เคยได้ ไปออกรายการก็ได้แค่ ห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง ล่าสุดใน ทวิตเตอร์ ได้มีการแชร์คลิปทางช่อง YouTube ที่เป็นวง Butterfly เด็กในค่ายทำอาหารในครอบครัวของเจนนี่รับประทานค่ะ ซึ่งเมื่อทำเสร็จครอบครัวเจนนี่ก็นั่งกินที่โต๊ะ ส่วนเด็กในค่ายก็ยืนดู นอกจากนี้ยังมีการแชร์คลิปขณะที่เด็กในค่ายกำลังล้างรถคันหรูของเจนนี่อยู่นั่นเองค่ะ